ทดสอบทุ่นศอกผะเลิดนะครับในการลงน้ำนะ ตัวนี้นะครับเป็นล็อต2นะ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับนะ ปรับเปลี่ยนตัวหางนะครับให้สั้นลงนะครับ เพื่อการพลิกตัวที่ไวขึ้นนะ หางตัวเก่าจะเป็น 21 เซนนะ แล้วก็ ตัวนี้จะอยู่ที่ 19 เซนนะครับ ลดลงมาหน่อยนึงนะ ส่วนขานะครับอยู่ที่ 18 เซนครึ่ง body อยู่ที่เท่าเดิมนะครับ body อยู่ที่ 5.5 มิล 4 เซนนะครับนะ ตัวนี้เป็นงานลักษณะงานบาลานซ์เบานะครับ กับงานหน้างอนะครับ เหมาะกับการตกระยะไกลนะครับ มองเห็นเด่นชัดนะ แล้วก็หมายที่ปลากินเบาๆนะครับนะ ตกระยะไกลตัวนี้ช่วยได้นะครับ แก้ปัญหานะ เดี๋ยวมาทดสอบการลงน้ำกันนะครับ ก็ตัวนี้จะตกเป็นงานไร้สารก็ได้นะครับ แต่ต้องใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ เบอร์ 14 15 16 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะลอง test กับการใส่ตะกั่วตะกั่วตัวนี้เป็นเบอร์เล็กสุดนะเบอร์ 10เบอร์ 19 ไม่ 19 20 นะครับน่าจะประมาณเบอร์ 20 นะเบอร์เล็กสุดนะ ก็ บิดมาประมาณเซนครึ่งนะครับเซนครึ่งถึง 2 เซนนะลอง test กับตัวตะกั่วดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะตกเป็นงานไร้สารก็ใช้ลูกหมุนให้เบอร์ใหญ่ขึ้น ก็ลองไปชั่งดูนะครับนะว่า จะใช้ลูกหมุนเบอร์ไหนนะครับ ก็ตัวนี้ กิน ตะกั่วหรือว่าลูกหมุนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า body มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนะก็โยนลงน้ำดูครับปึ๊บ ตัวนี้จะมีการเซตตัวที่ไวขึ้นนะครับนะเนี่ยประมาณนี้ฮะ บาลานซ์เบานะครับ กินตะกั่วเล็กๆนะครับ กินตะกั่วน้อยๆนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะตกเป็นไร้สารก็ใช้ลูกหมุนนะครับ เบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยครับกับทุ่นศอกผะเลิดนะ ตัวนี้เป็นล็อต2นะครับ พร้อมส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ